เรียกได้ว่าโคตรเสียดายครับ เสียดายไม่หายจนถึงทุกวันนี้นะครับฮันซี่ฟลิกนะครับ โอ้โห เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ พาบาร์เซโลนานะครับ ชุดนี้ถล่มบาเยิร์นมิวนิกไป 4-1 นะครับ คือเสียดายไม่หายนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับฮันซี่ฟลิกเองตอนนั้นก่อนที่จะไปลงเอยกับบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็แมนยูเป็นช่วงที่ผลงานไม่ดีด้วยนะครับ ถ้าแมนยูแต่งตั้งฮันซี่ฟลิกมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้นนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่มันดูแบบหวือหวาเหมือนกับบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้นะครับ ก็น่าเสียดายผมเสียดายยังไม่หายเลยจริงๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับฮันซี่ฟลิกนี่ก็พาบาร์เซโลนานะครับถล่มบาเยิร์นมิวนิกไป 4-1 นะครับ แล้วรูปแบบสไตล์ฟอร์มการเล่นนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้นะผมเห็นเกมของบาร์เซโลนานะครับ ผมนึกถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันขึ้นมาอีกคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะแต่ละลูกที่ทางฝั่งของบาร์เซโลนาได้ประตูครับ เป็นลักษณะเหมือนบอล direct เลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมไปดูภาพกันเลยนะครับ นี่แหละครับคือแต่ละประตูที่ยิงได้นะครับ เมื่อวานนี้เปิดฉากมาครับในนาทีแรกเลยครับ ทางฝั่งของเฟมินโลเปสครับจ่ายบอลตัดแผงหลัง แล้วก็เป็นทางฝั่งราฟินญาหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวนะครับ แล้วก็หลอกผู้รักษาประตูนะครับอย่าง นอยเออร์นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับก็โหมบุกเข้าใส่ทาง บาร์เซโลนาอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับจากลูกนี้นะครับ จากลูก cross เข้ามาครับของแซดนาบรีจากด้านซ้ายครับ แล้วก็ดูจังหวะการยิงของแฮร์รี่เคนครับ การจัดระเบียบร่างกายในการยิงประตูลูกนี้ สุดยอดครับ เป็นอีกหนึ่งประตู world class เลยนะเมื่อวานนี้ก็ไล่ตามตีเสมอ 1-1 นะครับในนาที 18 จากนั้นนะครับในนาทีที่ 36 ครับเฟมินโลเปสครับรับบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ กระดกข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับให้กับทางฝั่งของเลวานดอฟสกี้แล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปครับยิงแบบประตูโล่งๆครับแล้วเลวานดอฟสกี้เมื่อวานนี้ก็ถือว่าน่ารักด้วยนะครับหลังจากที่ยิงประตูได้ก็ไม่แสดงการดีใจนะครับให้เกียรติกับทีมเก่าอย่างบาเยิร์นครับ แล้วจากนั้นไม่พอครับจากรูปเกมที่มันสูสีคู่คี่ดูดีนะครับกลายเป็นทางฝั่งของคาซาโดนะครับจ่ายบอลมาให้กับทางฝั่งของ ราฟินญานะครับหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็ดูจังหวะยิงครับตามรูปด้านล่างครับโอ้โหยิงปั่นด้วยขวาบอลเสียบหน้าต่างเข้าไปอย่างสวยงามครับจบครึ่งแรกครับบาร์ซ่านี่นำ 3-1 ครับแล้วก็ลูกที่4ครับในนาทีที่56ครับลามินยามาลครับก็จ่ายบอลมาทางด้านซ้ายนะครับให้กับทางราฟินญาครับแล้วหลุดเข้าไปแล้วก็ดูจังหวะกดนะครับลูกนี้ครับ ยิงผ่านมือนอยเออร์เข้าไปก็อย่างสวยงามนะครับจบเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของ บาร์เซโลนาครับชนะบาเยิร์นมิวนิกไป 4-1 ครับหลังจบเกมครับสถิตินี่ทางฝั่งของบาเยิร์นนี่ดีกว่านะครับในเรื่องการครองบอลไป 61% แล้วก็บาร์ซ่า 39 ครับแต่โอกาสในการยิงประตูครับบาร์ซ่าถึงแม้ว่าจะครองบอลบุกน้อยก็จริงครับแต่เมื่อวานนี้การเล่นกันด้วยการน้อยจังหวะนะครับบอลแบบ direct นะครับ12 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป 4 ได้มา 4 ลูกครับทุกครั้งที่ยิงตรงกรอบก็ถือว่าได้ประตู 100% ครับส่วนบาเยิร์นมีโอกาสยิงไป 11 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป 3 ได้มาเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าการจบสกอร์แล้วก็การทำประตูแต่ละลูกของบาร์เซโลนาเมื่อวานนี้นะครับบอลของฮันซี่ฟลิคครับเป็นบอล direct เลยครับเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยครับสวนกลับแบบรวดเร็วครับแล้วก็เล่นบอลแบบน้อยจังหวะนะครับแต่สุดท้ายก็จังหวะมีโอกาสสวนกลับแล้วก็คมมากๆด้วยครับโดยเฉพาะราฟินญาเมื่อวานนี้โคตรเทพครับโชว์ร่างทองออกมาครับ นี่เลยครับคือความร้ายกาจของทางฮันซี่ฟลิกนะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยจริงๆนะครับผลงานในฤดูกาลนี้ก็อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับผลงานในของบาร์เซโลนานี่ดีมากๆตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงของศึกลาลิก้าสเปนอยู่นะครับแล้วอีกอย่างที่ผมชอบมากๆสำหรับการทำงานของฮันซี่ฟลิกนอกจากรูปแบบสไตล์ฟอร์มการเล่นแล้วนะครับการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาจากลามาเซียนะครับเราได้รู้จักชื่อของเฟมินโลเปสแล้วก็โดดเด่นมากๆในยุคของฮันซี่ฟลิกนะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างพวกเปดรี้นี่ก็เด่นอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงคาซาโดก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับในยุคของฮันซี่ฟลิกแล้วก็เกมรับนะครับอย่างคูบาซี่ครับส่วนที่เหลือนะครับอย่างที่ตัวที่ดีอยู่แล้วครับลามีนยาเมาก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับราฟินญาในยุคของฮันซี่ฟลิกนี่เทพขึ้นไปอีกหลายร้อยเท่าตัวเลยนะครับเลวานดอฟสกี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับโอ้โหถือว่าการเข้ามาของฮันซี่ฟลิกครับทำให้บาร์เซโลนานะครับก็โดดเด่นทั้งเกมรับนะครับเกมรับนี่อินิโกมาติเนสจับคู่คูบาซี่ก็ลงตัวครับด้านซ้ายอย่างเบลเด้ก็ถือว่าเติมเกมได้ดีแบ็คขวาชูดคุนเด้ก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วครับแดนกลางพวกเปดรีคาซาโดเฟมินโลเปสอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเข้าใจระบบการเล่นนะครับส่วนเกมรุกก็คมกริบเลยนะครับราฟินญาเลวานดอฟสกี้ลามีนยาเมาครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆนะในยุคของฮันซี่ฟลิกครับกับการให้โอกาสนักเตะเยาวชนที่มาจากลามาเซียแล้วก็ได้แจ้งเกิดหลายคนครับส่วนนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะครับเขาก็สามารถรีดศักยภาพนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่มันลงตัวจริงๆนะกับการได้กุนซือเก่งๆมาอย่างฮันซี่ฟลิกนะครับ สำหรับสถิติในเวลานี้นะครับของทางฮันซี่ฟลิกครับคุมทีมไปแล้ว13เกมครับลงเล่นทุกรายการครับพาบาร์ซ่าชนะคู่แข่งไป11เกมครับและก็แพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งครับ43ประตูนะครับค่าเฉลี่ยเกมละประมาณ3ลูกกว่าๆนะครับยิงประตูได้เยอะมากแล้วก็เสียประตูไปเพียงแค่13ประตูเท่านั้นครับ13เกมที่ผ่านมาครับค่าเฉลี่ยเสียเกมละ1ลูกเท่านั้นนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงศึกลาลิก้าสเปนครับแล้วก็พาบาร์เซโลนาครับแก้แค้นบาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จครับถล่มไป4-1นี่คือชายคนแรกครับที่สามารถพาบาเยิร์นถล่มบาร์เซโลนา 8-2 และก็เป็นผู้ชายที่พา บาร์เซโลนาถล่มบาเยิร์นกลับ 4-1 นะครับไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนครับนี่คือชายคนเดียวที่สามารถทำได้ครับนั่นก็คือฮันซี่ฟลิคครับก็เสียดายครับเสียดายจริงๆครับถ้าได้มาเป็นกุนซือแมนยูป่านนี้ก็คงจะไปไหนตอนไหนกันแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละครับพูดถึงฮันซี่ฟลิคนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็ขอปรบมือดังๆเลยนะครับทางราฟินญานะครับจากที่หลายๆคนมองว่าก็เป็นนักเตะแบบธรรมดาอาจจะโดนขายออกจากทีมด้วยซ้ำนะครับแต่ด้วยการเล่นในยุคของฮันซี่ฟลิคครับโอ้โหผลงานเขานี่สุดยอดอย่างแท้จริงครับราฟินญานะครับผลงานในการเล่นตอนนี้เล่นกับบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับ100 เกมครับเนี่ยครับเมื่อวานนี้ก็มีการฉลองด้วย100 เกมครับก็ได้ลูกบอลกลับบ้านนะครับจากการซัดแฮตทริกใส่บาเยิร์นได้รับรางวัล Man of Match ตามรูปนี้นะครับเพื่อนๆครับเมื่อวานนี้จับโยนขึ้นสู่ฟ้านะครับเป็นผลงานที่สุดยอดจริงๆนะราฟินญาแล้วก็ผลงานฤดูกาลนี้นะครับ13 นัดในการลงเล่นกับบาร์ซ่าครับซัดไป 9 ประตูแล้วก็ทำไป 8 แอสซิสต์ครับตอนนี้นี่คือหมายเลข 1 เป็น No One ของบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงเลยครับก็ขอปรบมือดังๆด้วยนะครับสำหรับทางราฟินญาสุดของแท้ครับนี่คือร่างทองอย่างแท้จริงเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับบาร์เซโลนาในยุคของฮันซี่ฟลิคครับและใครที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดเห็นเหมือนกับผมไหมแบบรู้สึกเป็นโคตรเสียดายที่แมนยูไม่ได้ฮันซี่ฟลิคมาคุมทีมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฮันซี่ฟลิคกับบาร์เซโลนาและก็กับราฟินญาครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางนะครับของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับมี2ออปชันให้เลือกครับออปชันแรกครับผ่อนนานสูงสุดนะครับ99 เดือนและก็มีส่วนลดสูงสุดนะครับกว่า 84,000 บาทครับส่วนออปชันที่2นะครับฟรีครับ Suzuki Worry Free นะครับโปรแกรมนานถึง 7 ปีครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีครับมี2ออปชันให้เลือกนะครับหากใครสนใจรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสามารถรับได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 31 ธันวาคมนี้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าใครอยากจะไปสัมผัสรถยนต์คันนี้ด้วยตัวเองครับไปสัมผัสได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ